เจ้ายาเด้เจ้า
เออก็ด่าปากไปเขาคา
ยามันแน่นอะไรเนี่ยยาเด้มันจะหาเรื่องเจ้า มันจะหาเรื่องเจ้าอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้ามันจะหาเรื่องเจ้า
เอาตามันคือปูปู
บักเจ้ากัดตามันมาขึ้นดิ
บอก
บ้า
ตาตาปู
เออตาโปอ่าตาโปยากลับมา
แอะ
มาหาเรื่องลูกกูเด้อย่ามาหาเรื่องนะอืมเกิดเป็นนักเลงมึงบนมึงเห็นบ่มึงต่างโป่งมึงยังมาจืออีกว่ะอย่าอย่า
อะ
อย่า
นี่แม่
พยายามหาเรื่องเลย
เออ บักข่านี่เออลุยลุย
เอ้ย ลุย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 ตกตกตกเลยเจ้าเจ้า เจ้ายาเจ้ายาเอาไม่เอาพยายามโอ้ยบอกนี้อ่อนไหวเก่งครับช่วยด้วย ผม
สมหนามักมาหาเรื่องเขา
ยาเจ้า เจ้าใจเย็นเจ้าพ่อขอเจ้า
ตาปู
เจ้าพ่อขอเจ้าจ้าเดี๋ยวจ้าพ่อขอพ่อขอพ่อขอพ่อแล้วพ่อแล้ว
ตาปู
อืมพอแล้วพอแล้วปล่อยวันนี้เลิกมีเรื่องกัน ตาตาปูตาปูอะอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าได้หมานักเลงลูกมึงอยู่ข้างหลังเจ้าอืมข้างหลังหันไปเบิ้งนี่ หันไปเบิ้งหันเบิ้งหันมองหันหันเบิ้งกล้องมานี่ครับช่วยด้วยทุกคน อย่าเข้ามานะเว้ย ลงไปเลย อย่าเข้ามานะ จริงๆนะเว้ย มันก็เหยียบหน้าเหยียบหลังเพื่อนจะ มึงรอดความเป็นตาสร้างมัน
นี่
อย่านะเว้ย ลูกกูคู่เลยนะ คู่เลยนะ
ว่ามันสิงตาหน่อยเบิ่ง
คู่คู่แต่อย่ากัดนะเจ้า
เบิ่งสิงตาหน่อยเบิ่งตาบวม
เออ นี่เห็นบ่มันสิบ่กัดกันได้ยังไงตาตากับตาตูบเวลาเบิ่งเลยเจ้ามันสิเปิดมึงละเจ้า เจ้ามันสิเปิดมึงแล้ว เจ้ามันสิเปิดมึงแล้วคู่ไว้คู่ไว้แต่อย่ากัดคู่ไว้ มันขยับมาอีกแล้วเจ้า
ๆเออข้านี่กวนตีนอีหลี
เอ้ยกวนตีนนี่หลีเจ้ามันกวนตีนมึงเจ้า
อย่ามาใส่เขาเรื่อยๆเพราะเขากัดก็ว่าเขากัด
อย่าเด้อเจ้าอย่าเอาแก้มเอาแก้ม
นี่นี่นี่
เออ
แม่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 เตรียมไว้แสเลยแม่เจ้าใดก็เจ้าใดก็ได้ตี
แม่แม่ แม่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  แม่เอาไม้แส้มาหน่อยแม่หมามันจะกัดกันครับ มันจะกัดลูกผม
ตอนแรกเลี้ยวมาครับเนี่ย
แม่ครับมันจะกัดลูกผม
ลืมผม ตากกับบัว
ตาปูปู
อย่ามามองหน้านะ อยู่ใครอยู่มันสิ
มันยับมาเรื่อยๆแม่แม่นกวนตีนแม่
อย่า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 มันจะถือกูมันจะถือ
เจ้า
มันขับมันปุ๊บมันจะกัดบอกเขาเจ้ามันถึงหนาปุ๊บ
บแมนบแมนบางนี้มัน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 นางหล่อถ้าบางเจ้าการแสดงบางเจ้าพิษ
วะ เออ
ความสลาดปะน่ะ
อย่าห้ามกูแบ่งอย่าห้ามกู
นี่มองหน้าด้วย
ห้องมอง
อย่าห้ามกูแบ่งแบ่งอย่าห้ามกู
เห็นบ่มันหยับมาอีกแล้ว
อย่าอย่าอย่า
อึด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 
มึงนี่ก็สุดๆอย่าไปไกลเขา
อยากมีส่วนร่วม
อ่ะบักนี่แค่
อย่าเฮ็ดหลุดเด้อ
บักกันแห้งมักย่องแห้งหามแห้งอันนั้น
มันไปมันดับเนาะ
กล้องวงจรปิดจับได้เบิดเสียงเสียง
ไปไปแยกกันแยกกัน
ไปไป
เกิดเป็นหมานะต้องรักพ่อ พ่อเป็นผู้ให้กำเนิดเข้าใจไหม
นั่นนั่น
เออลัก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 เบิ้งตาเบิ้งตาเบิ้งตา
รักพ่อ พ่อให้เป็นผู้ให้กำเนิดต้องฟังพ่อ ไม่ใช่กัดพ่อ โตแล้วต้องคิดได้นะครับ ต้องรักครอบครัวเหมือนแบ่งแบงค์นะ เข้าใจไหม ต้องรักพ่อ เข้าใจ
เอ็ดีห้วยนี่ตีซีรีส์จีนตีซีรีส์เกาหลี
เฮ้ยใจใจใจเย็นเจ้าใจเย็น ข้าวเจ้าน่ะรักข้าวเหนียวมากนะ ถ้าข้าวเหนียวทำตัวดีๆอ่ะอ๋ออยากอยากกอดใช่ไหมอ่ะอยากอยากมีความรักบ้างเจ้าออกไปจิจิกอดนั่นเจ้ามาอยู่ฝั่งนี้เจ้ามาอยู่ฝั่งนี้นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นี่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 อ้อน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 
นั่งลงมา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  รักรักรัก
นี่ตัวอ้อนตัวเหลว ได้ละมึง
อืมรักมัน รักอยู่นะ แต่มึงเป็นตาสั่งไปหน่อย
แต่ว่าสีส้มพลังได้ป่ะนี่เจ้าเจ้ามานี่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 เร็วลูกเจ้าเจ้ามานี่เจ้ามานี่.
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว